Listening makes life better by ลุงตี Podcast สวัสดีครับ พบกับผมลุงตีอิเดมิตสึกับรายการที่จะนำสาระดีๆ มาส่งถึงที่ให้คุณได้ฟัง ทั้งเรื่องการบริหารงานธุรกิจ ชีวิตรอบด้าน และสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวแรงบันดาลใจวันนี้ ลุงตีขอเสนอเรื่อง ผลงานศิลปะ The Starry Night เรื่องราวแรงบันดาลใจจากศิลปะที่ทำให้ศิลปินสาวท่านหนึ่ง ผู้กำลังเผชิญกับความวุ่นวายภายในใจ ได้ค้นพบศิลปะบำบัด ที่ทำให้เธอได้พบกับการเยียวยา การแสดงออกทางอารมณ์ และท้ายสุดก็ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ในเส้นทางแห่งการค้นหาตัวเองและการเยียวยาด้วย ศิลปินสาวท่านนี้ ในขณะที่กำลังเผชิญกับความวุ่นวายภายในใจ จนวันหนึ่ง เธอได้ไปดูผลงานชิ้นเอก ที่ชื่อว่า The Starry Night ของวินเซนต์แวนโกะผลงานชิ้นเอกของเขาสามารถสื่อสารด้านอารมณ์กับศิลปินสาวอย่างลึกซึ้ง ความสามารถของแวนโกะในการถ่ายทอดอารมณ์ ผ่านงานศิลปะของเขาทำให้เธอรู้สึกประทับใจ เขาทำให้ภาพวาดกลายเป็นสิ่งที่ปลอบใจ และแรงบันดาลใจให้แก่เธอ จากแรงบันดาลใจที่ได้รับนี้ เธอได้กลับมามีพลังในการวาดรูปอีกครั้งหนึ่ง เธอเริ่มหยิบพู่กันขึ้นมา หมกมุ่นอยู่กับกระบวนการสร้างสรรค์ ปลดปล่อย และระบายอารมณ์ความวุ่นวายในใจ ผ่านการวาดภาพบนผืนผ้าใบ ด้วยผลงานทุกชิ้นที่เธอสร้างขึ้น เธอพบว่าการวาดภาพเป็นการบำบัดและพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการระบายความเจ็บปวด ความสุข หรือระบายทุกสิ่งที่อยู่ภายในใจเธอ เธอค้นพบความรู้สึกใหม่ของการปลดปล่อย ราวกับว่าการตวัดพู่กันแต่ละครั้ง เป็นทางออกสำหรับการปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของเธอ เมื่อชุดภาพวาดของเธอเผยออกมา คนอื่นๆ ก็เริ่มเห็นอารมณ์ที่แฝงอยู่ในงานศิลปะของเธอ ผู้ชมรู้สึกประทับใจกับความซื่อสัตย์ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลงานของเธอ ลุงตีอยากจะให้ทุกคนรับรู้ว่า พลังของศิลปะเป็นหนึ่งทางเลือกในการรักษาและบำบัดตัวเรา ผลงานแต่ละชิ้นอาจจะสะท้อนถึงประสบการณ์ต่างๆของผู้วาดเช่นเดียวกัน เมื่องานศิลปะของเธอได้รับการยอมรับ เธอพบว่าตัวเองไม่ได้พบแค่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับการปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองเท่านั้น แต่เธอยังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้อื่นด้วย ลุงตีมองว่าเธอมีความกล้าหาญในการที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ภายในตัวเอง และความกล้าหาญของเธอนั้นที่กล้าเผชิญหน้ากับอารมณ์ในตัวเอง และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงาม กลายเป็นกำลังใจ ให้ผู้คนอื่นๆอีกมากมายทำให้คนอื่นๆมีแรงผลักดันที่จะแสดงศิลปะของตัวเอง และค้นหาพลังแห่งการบำบัดตัวตน ผลงานศิลปะ The Starry Night จุดไฟในตัวเธอทำให้เธอกล้าเผชิญกับการต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเอง ลุงตี่คิดว่า เรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นถึงพลังของศิลปะ สามารถใช้เป็นแสงสว่างแห่งความหวังและการปลอบใจในช่วงเวลาแห่งความมืดมิด